สวัสดีครับ เช้านี้พามาดูวิธีการชำกิ่งฝรั่งครับ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนฝรั่งที่ผมตัดลงหมอไปแล้วประมาณสักวันสองวันครับอยู่ในถุงอบ ซึ่งวันสองวันที่ผ่านมาผมไม่ว่างทำก็เลยมาทำวันนี้ครับ กิ่งตอนก็จะประมาณนี้นะครับ รากก็สามารถที่จะชำได้แล้ว อันนี้เป็นกิ่งตอนของ ฝรั่งโอกินาวานะครับ ซึ่งมีหลายท่านที่สั่งไว้นะผมก็เลย ตอนกิ่งไว้แล้วก็เริ่มต้นที่จะชำไปแล้วนะประมาณสักเดือน2เดือนก็สามารถที่จะขายได้แล้วครับสำหรับรากฝรั่งประมาณนี้เราก็สามารถที่จะชำได้แล้วนะครับ โดยในส่วนของดินนะครับ ดินที่เราใช้ผสมในการที่จะ ชำกิ่งฝรั่งเนี่ยก็เป็นพวก ดินขุยไผ่ กาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นแกลบดิบแกลบดำก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะชอบแบบไหน ซึ่งส่วนผสมนี่ก็เน้นว่าให้สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่ให้น้ำขังในช่วงของ หน้าฝนหรือเวลาที่เรารดน้ำมากเกินไป ไม่ให้น้ำแฉะในถุงมากเกินไป พวกนี้เวลาที่น้ำแฉะในถุงมันจะมีปัญหาในเรื่องของ รากเน่าทำให้กิ่งฝรั่งของเรานั้นตายได้นะครับ เวลาที่เกิดยอดออกมาใหม่ๆเนี่ย สักพักหนึ่งยอดจะแห้งตายเนื่องจากว่ารากของเขานี่มีปัญหาในเรื่องของรากเน่า อันนี้ในส่วนผสมของดินนี่ก็ควร เป็นส่วนผสมที่มีความโปร่งระบายน้ำได้ดี แต่ในทางกลับกันก็เก็บความชุ่มชื้นได้พอประมาณนะครับ จะทำให้กิ่งฝรั่งของเราที่เราชำนั้นสามารถเติบโตได้ดีแล้วก็ออกรากได้ดีนะครับ ในส่วนของช่วงหน้าร้อนนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ การชำกิ่งฝรั่งครับ เพราะว่าหนึ่งละเรื่องของเชื้อราไม่มีเหมือนในช่วงหน้าฝน แต่จะมีปัญหาในเรื่องของแดดร้อนมากเกินไป บางครั้งการคายน้ำก็จะสูงครับ สำหรับใบของฝรั่งที่ท่านจะชำนะครับ ท่านจะตัดครึ่งใบหรือท่านจะเอาไว้เต็มใบแบบนี้ ก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเวลาที่เราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงใบของเขาได้นะครับ ถ้ารากยังน้อยอยู่รากไม่เยอะนี่ ใบพวกนี้ก็จะหล่นไปเองครับ เวลาที่ใบหล่นแล้วรากของเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ แตกใบใหม่ออกรากใหม่พวกนี้ครับ โดยหลังจากที่เราชำแล้วนะครับ หากท่านใดที่มีพวกไตรโคเดอร์มาไม่ว่าจะเป็นแบบแห้งหรือแบบน้ำครับ ถ้าเป็นแบบน้ำก็สามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็รดลงดินรดในถุงฝรั่งที่เราชำไปแล้ว เพื่อลดปัญหาในเรื่องของเชื้อราลงได้นะครับ แต่ท่านใดที่มีแบบแห้ง ท่านก็ผสมดินปลูกไปได้เลยนะครับ ดินที่เรานำมาชำนี่ท่านก็ผสมดินเข้าไปได้เลย ถ้าเป็นแบบแห้งครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือท่านจะใช้สารเคมีในการผสมน้ำในการราดรดก็ได้ แต่ว่าสารเคมีนี่ผมไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่า เป็นอันตรายต่อทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลอื่นครับ ถ้าเป็นไม่ได้เชื้อราที่เป็นชีวภาพ เช่นพวกสารไตรโคเดอร์มาพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ดีทำให้อัตราการชำของเรานั้นรอดได้ดีขึ้นครับ หลังจากที่เรา ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมารดน้ำแบบนี้นะครับ ในการรดน้ำ ครั้งแรกรดน้ำให้ชุ่มนะครับ เพราะว่าดินที่เราชำข้างในนั้นจะได้ชุ่มน้ำรากของต้นฝรั่งจะได้รับน้ำอย่างเพียงพอทำให้ รากไม่แห้งนะครับ ดินที่เราชำเป็นดินที่แห้งพอสมควรดังนั้น เราควรรดน้ำในช่วงแรกให้ชุ่มชื้นอยู่พอสมควรครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็เอา พวกต้นไม้พวกนี้ย้ายเข้าไปในที่ร่ม เช่นในสแลนประมาณ 70% 60% ประมาณนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือใต้ร่มไม้ โดยในช่วงแรกนั้นอย่าเพิ่งให้โดนแดดนะครับ ให้อยู่ใต้สแลนก่อน สักพักประมาณสัก 1 เดือนค่อยเอาออกมาให้โดนแดดหรือประมาณ 20 วันขึ้นไป เพราะว่าในช่วงแรกนั้นจะโดนแดดเลยไม่ได้ เพราะว่าแดดแรงอัตราการคายน้ำจะสูงทำให้ระบบรากอาจมีปัญหาได้ เวลาที่เรารดน้ำเราก็ควรรดน้ำในระดับที่พอเหมาะนะครับ การรดน้ำหลังจากที่ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วในวันแรกก็คือรดให้ชุ่ม แต่ว่าหลังจากนั้นให้รดวันละ1ครั้ง ซึ่งผมแนะนำว่าควรรดในช่วงเช้านะครับจะทำให้การระเหยของน้ำได้ดี น้ำไม่ขังน้ำไม่แฉะในถุงมากเกินไป แต่ถ้าไปรดในช่วงเย็นจะทำให้น้ำแฉะอยู่ในถุงมากเกินไป และในช่วงของตอนกลางคืนนั้น การระเหยน้ำก็ไม่ค่อยดีครับมีความชื้นมากด้วย อันนี้จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายครับ ในการรดน้ำในเรื่องของการชำกิ่งฝรั่งนี่หลายๆท่านที่ปรึกษาผมมาว่าชำแล้วตายชำแล้วไม่รอดจะทำยังไงซื้อมาแล้วรากน้อย อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่ชำโดยท่านใดที่ซื้อมาแล้วรากน้อย ท่านก็ชำแบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ให้ท่านเอากิ่งฝรั่งพวกนี้เข้าถุงอบให้เรียบร้อยประมาณสัก 7 วัน ค่อยเปิดถุงอบเพื่อที่จะอบรากให้เขารากเดินมากขึ้น แต่ถ้าท่านไม่เข้าถุงอบ เวลาที่ฝรั่งมีรากน้อย อัตราการตายจะสูงครับในเรื่องพวกนี้แต่ท่านใดที่ฝรั่งไม่มีปัญหาซื้อมารากเยอะซื้อแบบกิ่งตอนเอามาชำเองนี่ซื้อมารากเยอะ แต่ใบร่วงหมด พอกิ่งฝรั่งแตกใบใหม่ออกมา ก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งใบใหม่เหี่ยวแห้ง ปัญหานี้เกิดมาจากในเรื่องของรากเน่าในถุงครับ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของเรารดน้ำมากเกินไป หรือเรารดน้ำในช่วงของตอนกลางคืนเป็นประจำในช่วงแรกที่มีการชำพวกนี้จะเป็นสาเหตุในเรื่องของรากเน่า และก็เป็นสาเหตุของเชื้อรากินรากทำให้รากเน่า เวลาที่ยอดเขาแตกมาเนี่ยเขาใช้อาหารที่มีอยู่ในกิ่งในการที่จะแตกยอด แต่พอรากเน่าไปแล้วเนี่ยหรือว่ารากตายไปแล้ว ก็จะทำให้ยอดที่แตกมาใหม่นี้ใบแห้งแล้วก็เหี่ยวจนตายในที่สุดครับครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ